ข่าวภาคเที่ยงวันนี้นะคะมาเริ่มกันที่เรื่องของการเฝ้าระวังและป้องกันไวรัสอีโบลากันก่อนค่ะซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ยืนยันนะคะว่าผลตรวจคนไทยที่ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสอีโบลาเบื้องต้นไม่ติดเชื้อไวรัสดังกล่าวค่ะแต่ต้องเฝ้าระวังให้ครบกำหนด 21 วันตามระยะฟักตัวของโรคนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคแถลงความคืบหน้าอาการของหญิงไทยที่ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสอีโบลาหลังจากเข้ารับการดูแลรักษาที่สถาบันบำราศนราดูรผลการตรวจเบื้องต้นไม่มีภาวะติดเชื้อหรือความผิดปกติแต่ในวันพรุ่งนี้จะมีการตรวจอีกครั้งเพื่อความแน่ใจยืนยันหญิงคนดังกล่าวไม่ได้อยู่ในข่ายที่จะติดเชื้อแต่เจ้าตัวต้องรอการตรวจเพื่อความแน่ใจหลังจากเดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเท่านั้นซึ่งจะติดตามอาการจนพ้นระยะฟักตัวของโรคครบ 21 วัน โดยวันพรุ่งนี้จะแถลงผลความคืบหน้าในเวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขพร้อมขอให้คนไทยอย่าตื่นตระหนกเนื่องจากเชื้อดังกล่าวไม่สามารถติดต่อทางการหายใจหรืออากาศแต่ติดต่อทางเลือดน้ำเหลืองและการสัมผัสโดยตรงเท่านั้น สำหรับมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสอีโบลาในประเทศไทยยืนยันไม่มีสายการบินใดที่บินตรงจากกลุ่มประเทศเสี่ยงแต่ผู้โดยสารที่เดินทางมาจากกลุ่มประเทศเสี่ยงทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและด่านควบคุมโรคท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะใช้เครื่องสแกนอุณหภูมิร่างกายคัดกรองผู้ถือหนังสือเดินทางที่มาจากประเทศที่มีการระบาดที่ด่านควบคุมโรคทุกราย
กรมควบคุมโรคก็เฝ้าระวังเชื้อไวรัสอีโบลาและโรคติดเชื้ออื่นๆที่ด่านพรมแดนทั่วประเทศนะคะและยังยืนยันว่าไม่พบผู้ป่วยที่เข้าข่ายเฝ้าระวังโรคติดเชื้อรุนแรงผ่านด่านพรมแดนค่ะแพทย์หญิงวราพรภูมิสวัสดิ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคลงพื้นที่จังหวัดหนองคายที่ด่านพรมแดนระหว่างประเทศสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 เพื่อที่ให้ความรู้ประชาชนและเฝ้าระวังเชื้อไวรัสอีโบลาและโรคติดต่อชนิดอื่นๆพร้อมยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่พบผู้ป่วยที่เข้าข่ายเฝ้าระวังโรคติดเชื้อรุนแรงผ่านด่านพรมแดนสำหรับที่ด่านพรมแดนหนองคายมีผู้เดินทางข้ามแดนจากลาวมาไทยวันละประมาณ 4,000 คนส่วนกลุ่มประเทศที่ต้องการเฝ้าระวังโรคไข้เหลืองเช่นอเมริกาเหนือบราซิลและไนจีเรียพบประมาณ 10 คนต่อเดือนแต่ไม่พบโรคส่วนการเฝ้าระวังโรคติดเชื้ออีโบลาได้มีการคัดกรองเช่นเดียวกันกับโรคที่ต้องดำเนินการตามกฎอนามัยระหว่างประเทศหรือ IHR ซึ่งดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2005 ซึ่งกรมควบคุมโรคเองให้ด่านควบคุมโรคพรมแดนวางมาตรการในการเฝ้าระวังโดยแบ่งออกเป็นการเฝ้าระวังในสถานการณ์ปกติและการเฝ้าระวังในสถานการณ์ฉุกเฉินหากพบผู้ป่วยก็จะประสานโรงพยาบาลในเครือข่ายเพื่อส่งต่อดูแลและคัดกรองผู้ป่วยต่อไป
ขณะที่องค์การอนามัยโลกก็คาดนะคะว่าต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนค่ะในการยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสอีโบลาในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกพร้อมกับเตือนประชาชนนะคะว่าอย่าวิตกมากจนเกินไปเพราะว่าไวรัสอีโบลาไม่ใช่โรคใหม่และไม่มีใครรู้จักค่ะ นายโคอิจิ ฟูกุดะผู้ช่วยผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกหรือ WHO แถลงระหว่างการตรวจสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาในไลบีเรียซึ่งมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดเมื่อวานนี้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกใหญ่กว่าที่คาดเนื่องจากมีหลายครอบครัวที่ปิดบังการติดเชื้อของคนในครอบครัวอีกทั้งมีหลายพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่สามารถเข้าไปได้ อย่างไรก็ตามนายฟูกุดะระบุว่าสถานการณ์ยังไม่สิ้นหวังเนื่องจากอีโบลาเป็นเชื้อไวรัสที่องค์การอนามัยโลกรู้จักและต่อสู้มานานหลายทศวรรษแล้วโดยสามารถเข้าใจวิธีการแพร่ระบาดของโรคตลอดจนลักษณะอื่นๆซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการยับยั้งการระบาดได้ ทั้งนี้คาดว่าต้องใช้เวลาราว 6-9 เดือนจึงสามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดได้ องค์การอนามัยโลกแจ้งตัวเลขล่าสุดเมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตจากเชื้ออีโบลาจำนวน 1,427 คนและติดเชื้อราว 2,615 คนโดยศูนย์กลางการแพร่ระบาดอยู่ที่ 4 ประเทศได้แก่กินี ไลบีเรีย เซียร่าลีโอนและไนจีเรียอย่างไรก็ตามเกรงกันว่าเชื้ออีโบลาจะแพร่ระบาดไปทั่วทวีปแอฟริกาส่งผลให้หลายประเทศประกาศปิดพรมแดนที่ติดกับภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกโดย ขออภัยค่ะโดยเซเนกัลเป็นประเทศล่าสุดที่มีการปิดพรมแดนไปแล้ว
กระแสการแพร่ระบาดอย่างหนักของเชื้อไวรัสอีโบลาในแถบแอฟริกาก็สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลกนะคะ ถึงแม้ว่าไทยจะมีอัตราเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดต่ำ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เกิดความประมาท ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็จึงจัดการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศหลังเกิดกระแสในประเทศไทยค่ะ ติดตามได้จากรายงาน
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากกระทรวงสาธารณสุขกำลังอธิบายที่มาที่ไปของเชื้อไวรัสอีโบลา รวมถึงแนวทางการป้องกันและควบคุมโรค เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ
ความพร้อมที่ว่าหรือความพร้อมที่ไหนหนึ่งความพร้อมในเรื่องของการเฝ้าระวัง ว่า ชุดเฝ้าระวังเราทำงานอย่างไร มีขอบข่ายยังไง มีไกด์ไลน์ยังไงบ้าง แล้วติดตามเฝ้าระวังคนไข้หรือว่าคนที่เราต้องสงสัยนี่ อย่างไร ไปทำอะไรกับเขาบ้างหรือว่าจะต้องทำยังไง นานเท่าไหร่อะไรเงี้ย อันที่สองก็คือเรื่องการเตรียมความพร้อมทางห้อง ปฏิบัติการ ห้อง ตรวจทดสอบ คนไข้ต่างๆเนี่ยต้องทำให้ได้ อันที่สามก็เตรียมความพร้อมเรื่อง การรักษาพยาบาล แล้วการเตรียมความพร้อมเรื่องการป้องกันโรค นะครับ เราจะต้องสื่อสารความเสี่ยงกับประชาชนยังไง เราก็สื่อสารความเสี่ยงให้กับบุคลากรทางการแพทย์ยังไงบ้าง
หลังจากนี้คณะทำงานตรวจยืนยันวินิจฉัยโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาซึ่งอาจารย์ประเสริฐเป็นประธานจะทำหน้าที่ตรวจและเฝ้าระวังผู้ป่วยซึ่งการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้เร่งกระจายความรู้ไปสู่พื้นที่ต่างๆทั่วประเทศให้เตรียมความพร้อมถึงแม้จะยังไม่มีการระบาดของไวรัสอีโบลาในประเทศไทย
วันนี้จะเป็นการให้ความรู้นะครับกับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข รวมทั้งผู้ปฏิบัติการในห้องปฏิบัติการด้วยนะครับ ก็กรมการแพทย์ก็เป็นเจ้าของเรื่อง นะครับ ก็จะมีวิทยากรมาให้ความรู้กับแพทย์พยาบาลที่เกี่ยวข้องกับ การดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาล นะครับ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ
อาการของผู้ป่วยอีโบลาจะมีอาการที่คล้ายคลึงกับหลายโรคเช่นมีไข้สูงผื่นแดงตามร่างกายซึ่งหากตรวจเลือดแล้วก็อาจจะพบว่าเป็นโรคอื่นๆดังกรณีของหญิงไทยวัย 48 ปีที่มีอาการคล้ายคลึงกัน
ก็จะมีอาการไข้ขึ้นสูง ปวดเมื่อยตามตัว นะครับ แล้วก็อาจมีคลื่นไส้อาเจียน อาจจะมีท้องเสีย มีผื่นแดงๆตุ่มแดงๆตามตัวตามร่างกาย ถ้ารุนแรง มีเลือดออก เลือดกำเดาออกนะอาเจียนเป็นเลือดนะครับเหมือนไข้เลือดออก ในรายที่รุนแรงจริงๆเนี่ยทำให้ตับทำให้ไตเนี่ย สูญเสียการทำงาน แล้วก็เสียชีวิตได้
ถึงแม้อาการของผู้ป่วยอีโบลาจะรุนแรงและเสี่ยงต่อการเสียชีวิตครึ่งต่อครึ่งแต่แพทย์ก็ได้เตือนคนไทยว่าอย่าตื่นตระหนกแต่ให้เฝ้าระวังและไม่ให้เดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง
จากการเฝ้าระวังไวรัสอีโบลานะคะมาดูประเด็นทางการเมือง